สวัสดีคนลัคนาธนูนะคะ มาแล้วค่ะ คลิปประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็มาทำคลิปให้คนลัคนาธนูนะคะ เน้นดูลัคนาเป็นหลักเหมือนเดิมนะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาก็ อนุโลมดูแบบราศีได้นะคะ อันดับแรกขอไปเปิดไพ่คุณกันก่อนนะสำหรับคนธนูนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ แม่หมอก็หยิบไพ่ออกมาแล้วนะคะ ก็จะบอกว่าดีไหมนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็มีทั้งดีทั้งเสียนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะนะคะ จริงๆ สิบสอง ลัคนาราศีอ่ะจะดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าช่วงดวงดาวที่เดินในช่วงนี้นะคะ เขาเดินมาเจอคู่ศัตรูกันเยอะนะ ดาวมาเดินมาเจอคู่ศัตรูกันเยอะไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารเจอดาวเสาร์นะคะ ดาวศุกร์เจอดาวเสาร์อย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวดาวพุธก็ย้ายมาอีกนะคะ ก็จะไปเจอกับดาวอังคารอีกเป็นคู่ศัตรูอีกนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ เรื่องราวบางอย่างนะคะ ทั้งสำหรับ สิบสอง ลัคนาราศีนะคะ มันก็จะมีทั้งบวกทั้งลบสลับสับเปลี่ยนกันไป เป็นช่วงเวลาของดวงดาวที่โคจรในช่วงนี้ด้วยนะคะ สำหรับคนธนูถ้าเป็นดวงรายปีน่ะนะ คนธนูจะเป็นคนจะเป็นลัคนาที่ค่อนข้างมีโชคมีลาภนะ โดยเฉพาะลาภลอย เพราะว่ารายปีเราจะดูเรื่องของดาวพฤหัสบดีโชคลาภรายปีนะคะ เพราะว่า พฤหัสของคุณน่ะนะคะ อยู่ในภพปุตตะภพที่ห้านะคะ ดังนั้นในช่วงปีนี้นะคะ ช่วงที่ดาวพฤหัสสถิตอยู่ในภพปุตตะเนี่ย มันจะทำให้คนธนูมีลาภลอยจากการเสี่ยงบ่อยๆนะคะ ตามหน้าไพ่แม่หมอเนี่ย คุณถือเหรียญเลยนะ ไพ่ประจำตัวคุณน่ะนะคะ คุณจะมีโชคลาภแบบฟุกๆบ่อย มีเงินใช้ไม่ขาดมือเลยแหละนะคะ มีโชคมีลาภ ถ้าไม่ได้ของฝากของต้อนคุณก็จะได้พวก เงินเงินทองทองได้มาแบบฟุกๆด้วยนะคะ ได้บ่อยนะ สังเกตถ้าคุณเป็นคนลัคนาธนูในช่วงปีนี้ จะได้โชคลาภแบบฟุกๆบ่อยนะคะ ช่วงนี้อิ่มหนำสำราญนะคะ อิ่มหมีพีมันได้ดื่มได้กินได้เที่ยวได้ บันเทิงเริงรมนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนู ถูกหวยรวยเบอร์มาหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ขึ้นเป็นไพ่หนึ่งเหรียญเลยสำหรับไพ่ประจำตัวนะ แล้วไพ่ประกบหน้าเป็นไพ่พระราชาถือถ้วยด้วยนะคะ ช่วงนี้สุขสบายค่ะนะคะ บางคนบางท่านเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นด้วยนะคะ ก็จะค่อนข้างดีนะ ในช่วงของรายปีอะ ลองเสี่ยงโชคได้สำหรับคนลัคนาราศีธนู เพราะว่าพฤหัสของคุณอยู่ในภพปุตตะนะคะ เป็นราชาโชคเวลาได้มาก็ได้ก้อนใหญ่นะคะ ราชาโชคและก็ได้มาแบบง่ายๆด้วยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้สำหรับคนธนูนะคะ ดาวประจำตัวก็อยู่ภพปุตตะไงนะคะ ตัวเราเองอาจจะค่อนข้างมีความสุข ดาวประจำตัวอยู่ภพปุตตะ ได้ดื่มได้กินได้เที่ยวนะคะ ได้ร้องได้รำทำเพลงอะไรประมาณนี้นะคะ ในช่วงปีนี้สำหรับคนธนูนะคะ แต่มาดูรายเดือน รายเดือนนี้เราจะไปดูที่ดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ตรงไหนนะคะ รายเดือนนี่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับคนลัคนาราศีธนู เพราะว่าดาวอาทิตย์ตกมรณะนะ ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี้ย ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ เป็นภพมรณะของคุณนะคะ ดังนั้นเป็นช่วงเดือนที่คุณต้องระวังนะคะ ระวังเรื่องอะไร ระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะดาวที่เป็นดาวในภพสุภะ ดาวผู้หลักผู้ใหญ่ ดาวที่แสดงถึงคุณพ่อของคุณด้วยนะคะ ระวังสุขภาพคุณพ่อไม่สบาย เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดนะคะ ช่วงนี้นะคะ รวมทั้งเรื่องของชื่อเสียงนะคะ อาจจะมีปัญหาได้นะคะ มีคนทำลายชื่อเสียง มีศัตรู มีอุปสรรค ในเรื่องของการเดินทางไกลนะคะ ทำให้ชื่อเสียงของเรามัวหมองอะไรประมาณนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็เรื่องของการเดินทางระมัดระวังนิดนึง อาทิตย์ในภพมรณะเนี่ยนะคะ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ อย่าเข้าไปอยู่ในบริเวณที่เป็นที่อโคจรนะสำหรับคนธนูในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ไปจนถึงกลางเดือนหน้านะคะ อาทิตย์จะสถิตอยู่ในภพมรณะอยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แต่ช่วงวันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบหก เนี่ยก็ยังก็ยังโอเคอยู่ พอหลังวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมไปแล้วเนี่ย ระวังนิดนึงนะคะ จะทำอะไรนะคะ ส่วนเรื่องของการงานดาวการงานของคุณก็คือดาวพุธนะคะ ดาวพุธเนี่ยนะคะ วันที่ สี่ กรกฎาคมเขาย้ายไปแล้วนะ เขาเสิร์ชเข้าสู่ราศีกรกฎภพมรณะเรียบร้อย เรียกว่าช่วงนี้คนลัคนาราศีธนู จะได้เข้าไปแก้ไขปัญหางานนะคะ งานจะเยอะขึ้น งานจะหนักขึ้นนะคะ ได้เข้าไปแก้ปัญหานู่นนี่นั่นบ่อยนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะต้องนำงานเก่ากลับมาสะสางนะคะ เพราะว่ากรรมกรรมะมรณะนะคะ รวมทั้งดาวพุธนี่ก็เป็นดาวในภพของปัตตานีด้วยนะคะ คู่ครองคนรักนะคะ ปัตตานีเข้ามรณะ ระวังสุขภาพของคนรักคู่ครอง ช่วงนี้คนรักคู่ครองทำงานหนักหรือเปล่า ใครที่มีคู่มีแฟนนะคะ ก็ดูแลกันนิดนึงนะคะ คนรักก็อาจจะมีความเครียดความวิตกกังวลหรือว่าทำงานหนักรับผิดชอบเยอะหรือเปล่า ดูแลกันนิดนึงนะคะ balance ชีวิตให้เขาด้วย ถ้าใครที่มีแฟนมีคนรักนะคะ ส่วน คนโสดนะคะ มีโอกาสที่คนรักเก่าจะกลับมา return นะ เพราะว่าปัตตานีเข้ามรณะ คนรักเก่าๆนะ ความทรงจำเก่าๆเนี่ยจะหวนกลับคืนมาให้คุณรำลึกถึงนะคะ อืม แต่ว่าขึ้นอยู่กับคุณแล้วแหละนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ แต่แม่หมอว่าเรื่องของคนรักเก่าเนี่ย แม่หมอว่าคงคงจะไม่ บางคนอาจจะจะไม่เจอนะ แต่บางคนอาจจะเจอ แต่ว่ามันอยู่แค่ระยะเวลาสั้นๆไง อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณหวนนึกถึง ความรักครั้งเก่าของคุณ คนเก่าๆของคุณหรือเปล่า ไม่รู้นะนะคะ เพราะว่าดาว ดาวพุธเนี่ยจะอยู่ที่ภพมรณะแค่ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม เดี๋ยวปลายเดือนเขาย้าย วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเนี่ย ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ เข้าภพสุภะนะคะ ก็จะทำให้การงานของคุณเนี่ยดีขึ้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ ปัตตนิสุภะนะคะ กัมมะสุภะนะคะ ส่วนดวงดาวอื่นๆนะคะ ทุกคนนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่า จะมีดาวเข้าภพสุภะของคุณนะคะ หลายดวงนะคะ ช่วงช่วงนี้ก็จะมีดาวอังคารเข้าภพสุภะดาวศุกร์เข้าภพสุภะแต่ศุกร์ไปเล็งกับเสาร์นะนะคะ ดังนั้นก็ต้องดูว่าดาวเหล่านี้เป็นดาวเจ้าเรือนอะไรของคุณด้วยนะคะ อย่างเช่นดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนในภพปุตตะ แล้วก็อีกเจ้าเรือนหนึ่งก็คือภพวินาศนะคะ ดาวอังคารเป็นสองเจ้าเรือนก็ต้องทายสองชิ่งนะคะ ก็เรียกว่าปุตตะเข้าสุภะ บางคนบางท่านจะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ให้โชค ผู้ใหญ่ให้ลาภแบบฟุกๆนะคะ แล้วก็วินาศเข้าสุภะ อันนี้ต้องระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย หรือผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้เกิดปัญหาได้ในช่วงนี้นะคะ เรื่องของคุณพ่อนะ สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านเนี่ยให้ระวังดีๆ คุณอาจจะได้เสียเงิน เสียเงินให้กับเรื่องของความเจ็บป่วยของคนในบ้านนะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ ต่อไปจะเป็นดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์ที่อยู่ในภพสุภะของคุณนะคะ ดาวศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนในภพอริ แล้วก็อีกเจ้าเรือนหนึ่งคือภพลาภะภพของโชคลาภความสำเร็จ อยู่ที่ภพสุภะนะคะ แต่ทีนี้พอดีว่านะคะ ในช่วงหนึ่งเดือนเนี้ยสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ ดาวที่เป็นเจ้าเรือนสุภะเขาอยู่ภพมรณะนะ ดังนั้นดาวลาภะที่อยู่ในภพสุภะนะคะ มีโชคมีลาภเหมือนกันนะคะ แต่ต้องเป็นโชคลาภ นะคะ ที่เกิดจากต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลเท่านั้นนะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนสุภะเขาอยู่มรณะนะคะ บางคนบางท่าน ระวัง จะสูญเสีย บุคคลสำคัญนะคะ จะเป็นทุกขลาภอะไรประมาณเนี้ย ระวังนิดนึงนะ ถ้าดูจากเรื่องของดวงดาวนะคะ บางคนจะได้มรดกนะคะ มรดกจากการสูญเสียนะนะคะ จะเป็นลักษณะนั้นแล้วก็ อริเข้าสุภะนะคะ อริเข้าสุภะ จะมีศัตรูมาทำลายชื่อเสียง จะมีเรื่องของคดีความเกิดขึ้นนะสำหรับคนธนู แต่ท้ายที่สุด มันจะผ่านไปได้นะสำหรับคนธนูนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าถึงแม้ดาวอริจะเข้าภพสุภะ แต่ว่าเจ้าเรือนสุภะนั้นไปมรณะนะคะทุกคน ดังนั้นแม่หมอว่าเรื่องของคดีความหนี้สินอุปสรรคปัญหาการฟ้องร้องต่างๆของคุณเนี่ยนะคะ อาจจะมีบ้าง แต่ว่า จะผ่านไปได้ จะสิ้นสุดลงได้นะคะ มันจะมีเหมือนตัวช่วยแบบฟุกๆเข้ามา แบบไม่ทันคิดเลยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูจะเป็นสไตล์นั้นนะคะ ตามหน้าไพ่แม่หมอ ตามหน้าไพ่หมอแม่หมอจะบอกว่า มันดีครึ่งเสียครึ่งนะ มันเหมือนทุกขลาภนะ มันจะเป็นลาภที่ได้จากการสูญเสีย นะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่นะนะคะ ก็ระมัดระวังนิดนึงเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่สุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่อะไรประมาณนี้นะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ อุปสรรคปัญหามันจะเป็นไพ่เด็กถือดาบนะระวังความดื้อรั้นความเอาแต่ใจของเราเอง หรือว่าเรื่องราวบางอย่างที่จะ คาดเคลื่อนได้ในบางช่วงบางเวลานะคะ เพราะว่านะคะคนลัคนาราศีธนูนะการติดต่อประสานงานการดีลงานการทำธุรกรรมสัญญาต่างๆนะคะ เอกสารสัญญาต่างๆของคุณจะติดขัดตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะ เพราะว่าดาวพุธอยู่ภพมรณะนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ใครที่ทำธุรกรรมสัญญาสำคัญสำคัญก็ชะลอไปก่อนได้เลยนะทุกคนนะ จริงๆ จริงๆมัน ดาวพุธเข้าภพมรณะเนี่ยนะคะ ก็ยังเรียกว่ายังรู้สึกว่ายังไม่อยากให้คุณทำธุรกรรมสัญญาสำคัญสำคัญเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่อยากจะพูดจะคุยกับใครด้วยนะคะ เพราะว่าพุธมรณะนะคะทุกคนนะคะ ช่วง สี่ กรกฎาคมไปจนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ แต่หลังจากนั้นแล้วก็ ยี่สิบสาม กรกฎาคมย้ายเข้าภพสุภะนะคะ ทุกคนเหมือนจะดีนะ แต่แม่หมอว่าก็ยังไม่ปลอดโปร่งเท่าไหร่อีกแหละ เพราะว่าดาวในภพสุภะก็ไปอยู่มรณะอีกแหละนะคะ แล้วเขาย้ายมาเขามาเจอคู่ศัตรูดาวอังคารไง เออแม่หมอก็เลยจะบอกว่าอยากให้ชะลอการเซ็นสัญญาสำคัญสำคัญในช่วงนี้นะคะ ระวังจะผิดพลาดได้ ถ้าใครที่จำเป็นจะต้องเซ็นสัญญาสำคัญสำคัญช่วงนี้นะคะ ก็ดูดีๆ ไตร่ตรองดูดีๆ ทบทวนดูดีๆนะคะสำหรับเรื่องของดาวพุธที่เดินอยู่ในช่วงนี้นะคะ ในส่วนความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนธนูเนาะ สถานะคนโสดนะคะ สถานะคนโสดช่วงนี้นะคะ เหมือนคิดถึงคนรักเก่าอ่ะ คนธนู เพราะว่าดาวมันยังวนเวียนอยู่กับดาวมรณะ ภพมรณะอยู่เลยอ่ะ แม่หมอว่าคุณกำลังคิดถึงคนเก่าๆไหม คิดถึงความสัมพันธ์เก่าๆที่มันแบบมีปัญหาหรือว่าจบกันไปอะไรประมาณนี้ทำให้คุณรู้สึกเศร้าหมองอ่ะนะคะ จริงๆอ่ะสุขภาพกายดีนะ แต่สุขภาพใจยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ค่อนข้างเหี่ยวเฉาอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนโสดเนาะนะคะ แต่ว่าถ้าไปเจอใครในช่วงนี้ก็เหมือนกับเจอคนที่แบบ ค่อนข้างรับภาระเยอะนะนะคะ บางคนบางท่านอาจจะไปเจอ อ่าคนที่ค่อนข้างทำงานหามรุ่งหามค่ำทำงานหนักรับภาระเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนไปเจอ คนเก่าๆนะคะ วนเวียนกลับมาก็ได้นะคะ เพราะว่าดาว คนรักคู่ครองเนี่ยนะคะ เข้าภพมรณะในช่วงวันที่ สี่ถึงยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ พอ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเขาย้ายไปราศีสิงห์ภพสุภะนะคะ แต่ว่าแม่หมอว่ามันก็ยังมี ยังมีเงาของคนเก่าๆอยู่ในจิตใจของคุณอยู่นะเออนะคะดังนั้นแล้วก็เหมือนจะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะถ้าเป็นคนโสดนะคะแต่ถ้าเป็นคนมีคู่นะคะคนมีคู่นี่ ก็เรียกว่าระวังสุขภาพของคนรักคู่ครองเจ็บป่วยนะในช่วงแรกๆของเดือนนะคะระวังว่าจะทำงานหนักไปสำหรับคนรักคู่ครองของคุณช่วงนี้ก็ดูแลเรื่องของสุขภาพคนรักนิดนึงนะคะเพราะว่า ดาวพุธเนี่ยตกภพมรณะนะคะ ก็ยังต้องระมัดระวังกันอยู่ในช่วงนี้สำหรับเรื่องของ สุขภาพของคนรักคู่ครองนะคะ แต่ตามหน้าไพ่แม่หมอเนี่ยคุณต้องระวังเรื่องของคดีความนิดนึงนะ คดีความการปะทะคารมกันเนี่ยระวังนิดนึงนะคะเพราะเดี๋ยวดาวพุธย้ายเข้าภพสุภะเนี่ยไปเจอคู่ศัตรูเหมือนกันนะนะคะระวังนิดนึงนะคะ เรื่องของการงานบางอย่างก็อาจจะมีความยุ่งยากบ้างนะคะในช่วงนี้สำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะก็แก้ปัญหากันไปนะคะแต่เด่นเรื่องของโชคลาภนะคะ เด่นเรื่องของโชคลาภ จะมีเรื่องให้คุณได้ตัดสินใจนะสำหรับคนลัคนาธนูนะคะมี เรื่องให้คุณลังเลไม่แน่ใจมีเรื่องให้คุณสับสนนะคะช่วงนี้นะคะ มีไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นเป็นไพ่สรุปนะคะดังนั้นเรื่องราวบางอย่างคุณยังฟันธงอะไรไม่ได้เลยในช่วงนี้ มีเรื่องให้คุณสับสนมีเรื่องให้คุณลังเลไม่แน่ใจนะคะผัดวันประกันพรุ่งอะไรประมาณนี้ทำอะไรก็แบบ รู้สึกว่าแบบ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะแต่เรื่องโชคลาภนี่มาดีนะคะมาดีเลยนะคะ ส่วนบุตรบริวารบุตรบริวารไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะบุตรบริวารนะคะอาจจะ ทำอะไรไม่ถูกใจเราเท่าไหร่ในช่วงนี้สำหรับลูกหลานบริวารนะคะก็ดูแลกันไปส่วนเพื่อนฝูงเป็นยังไงบ้างเพื่อนฝูงนี่ก็ ให้การช่วยเหลือเจ้าชะตาดีนะคะบางคนบางท่านนำโชคลาภมาให้เจ้าชะตาด้วยนะในเพื่อนสำหรับเพื่อนฝูงนะคะ เพราะว่าดาวสหัชชะของคุณเนี่ยไปอยู่ที่ภพปุตตะนะคนธนูนะคะดังนั้นแล้วเพื่อนผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าจะนำโชคลาภมาให้เจ้าชะตานะคะบางทีอยากถูกหวยรวยเบอร์ก็ซื้อกับน้องผู้หญิงที่อายุน้อยกว่านะคะทุกคนมีโอกาสที่จะ ได้โชคได้ลาภได้นะคะเพราะว่าดาวสหัชชะไปภพปุตตะนะคะทุกคนนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะสำหรับคนลัคนาธนูนะคะช่วงนี้เป็นช่วงอุปสรรคปัญหานะทั้งสิบสองลัคนาราศีเลยเพราะว่าดาวเล็งกันนะนะคะ อังคารเล็งเสาร์นะคะ แล้วก็ศุกร์เล็งเสาร์นะคะ คนธนูเนี่ยได้เงินมาเยอะก็ออกเยอะเหมือนกันนะระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึงนะ นะคะระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดจากคดีความด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าดาวมันไปเล็งดาวกระดุมพระของคุณอะนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะดูเป็นแนวทางกันไปนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ